ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นกวักมรกตต้นไม้มงคลนะคะ ที่หลายๆท่านก็ได้ปลูกเอาไว้แล้วชำใบเอาไว้นะคะ ตัวนี้ในวัสดุที่เป็นมะพร้าวนะคะ อันนี้สอนน้องสาวนะคะชำใบ ก็ครบ 29 วันนะคะ ตัวนี้ 29 วันก็มาดูตุ่มลูกแก้วนะคะ ว่าจะประมาณไหน ก็มาดึงขึ้นดูกันเลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้นะคะ 29 วันตุ่มลูกแก้วได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณครึ่งเซนน่าจะได้นะคะ ก็เป็นเหมือนกันนะคะ ใช้มะพร้าวสับผสมขุยมะพร้าวเล็กน้อย พอหลังจากนี้ไปนะคะ ก็สามารถนำไปปลูกนะคะ นำแยกไปปลูกได้เลยนะคะ กระถางหนึ่งเราก็ใช้ประมาณ 3 ใบนะคะ เนี่ย ส่วนที่เป็นส่วนกิ่งส่วนยอดตัวนี้ก็จะ ตุ่มเขาจะใหญ่กว่านะคะ ประมาณนี้นะคะ ของเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ที่ชำเอาไว้ วัสดุชำนะคะ ใครมีใบก้ามปูก็ใช้ใบก้ามปูได้ มีมะพร้าวสับขุยมะพร้าวใช้ได้นะคะ แกลบเผาก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เอาที่สะดวกนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ได้รับชมเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้นำไปปลูกกันค่ะ วัสดุที่จะใช้ปลูกนะคะใบของกวักมรกตเมื่อกี้ก็จะมีดินร่วนหาซื้อได้จากท้องตลาดนะคะ ดินใบก้ามปู เสร็จแล้วก็จะมีขุยมะพร้าว มีมะพร้าวสับนะคะ และก็จะมี มูลวัวเก่านะคะ อันนี้เสร็จแล้วก็จะมี วัสดุที่ช่วยในเรื่องของความโปร่งนะคะ ก็จะเป็นแกลบที่ผ่านการหมักแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ต้องหมักก่อนนะคะ ก็ผสมคลุกเคล้ากันได้ลักษณะนี้นะคะ ต้องให้เขาโปร่งนะคะ กวักมรกตไม่ชอบชื้นเยอะชอบน้ำน้อย ต้องให้วัสดุที่มีความโปร่งด้วยนะคะ ก็มาปลูกกันเลยนะคะ ทำไมต้องมาปลูกมาเปลี่ยนกระถางใหม่ เพราะว่า ตุ่มลูกแก้วตัวนี้เขาเริ่มโตขึ้นมา เขาต้องการธาตุอาหารเพิ่มขึ้นนะคะ ตอนที่ปักชำเราจะใช้มะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวอย่างเดียว ตัวนั้นจะไม่มีธาตุอาหารนะคะ ตัวนี้ก็มาเพิ่มธาตุอาหารโดย ใส่มูลวัวนะคะ เป็นขี้วัวนะคะ และก็จะมีพวกแกลบที่ผ่านการหมักแล้ว ตัวนี้ก็มีประโยชน์นะคะ มีธาตุอาหารก็มาปลูกกันเลยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ น้ำที่รดนะคะก็หยดเครื่องดื่มชูกำลังประมาณนี้เพื่อเพิ่มวิตามินนะคะ เสร็จแล้วก็ รดให้ชุ่มๆ เป็นการดูแลต้นไม้ด้วยนะคะอันนี้เราต้องเปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางให้เขาเพื่อความเหมาะสมนะคะในการที่จะเจริญเติบโตต่อไปแค่นี้เองนะคะเสร็จแล้ว ส่วนที่เหลือในถาดนะคะก็จะทำแบบนี้ลักษณะนี้นะคะ ให้หมดเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินแบบนี้ให้มีความเหมาะสมดินมีความเหมาะสมได้รับธาตุอาหารต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะก็ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ด้านนี้นะคะก็เป็นการแยกกอเอาไว้นะคะนำกวักมรกตต้นใหญ่ๆมาตัด แล้วแยกกอนะคะก็เริ่มมี หน่อเล็กๆโผล่ขึ้นมาระยะเวลานะคะก็29วันเหมือนกันนะคะอันนี้ ทำพร้อมๆกันนะคะเนี่ยเริ่มมีหน่อโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะเป็นการ แยกกอของต้นกวักมรกตนะคะเนี่ย หน่อของเขาแทงขึ้นมาแล้วนะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็ได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะไม่ว่าจะเป็นชำใบหรือแยกกอทำได้ทั้งนั้นเลยนะคะส่วน ยอดส่วนใบส่วนท่อนที่ตัดมา ก็สามารถ เกิดขึ้นได้โดยง่ายเพราะฉะนั้นใครมีกวักมรกตต้นใหญ่ๆก็ลองทำกันดูค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนานาพันไม้byนิตยานะคะก็คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ